สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกัน นี่ เจ้าไดโนเสาร์สายพันธุ์คอยาว
Brachiosaurus.
นี่ เจ้าสุนัขจอมแสนซน
Dog.
ก็นี่เจ้าไทรเซราทอปส์
Triceratops.
แล้วก็นี่เจ้าคอกโคได
Crocodile.
แล้วก็นี่เจ้ากอริลลา
King Kong.
Okay.
คราว
Cow.
นี่อันนี้ก็น้องบรอง
Okay.
ซีบรา
Zebra.
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย